ทุกคนรู้ไหมครับว่าแม่น้ำเจ้าพระยาใครเป็นคนขุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป เจ็ดวันของผม ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผมเก็บกระเป๋าไปไหน ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ได้ทีมงานจากทีมที่สองมาช่วยแล้วนะครับ ก็คือคุณสมปอนออนทัวร์นะครับ เขาก็ได้มาช่วยเรา เพราะว่าตอนนี้เราจนปัญญามากนะครับ
ไม่เขาจะถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอศรีธาตุนะครับ ไปกับกองถ่ายหนังโง่ๆเล็กๆ ของสาขานิเทศศาสตร์ จะไม่บอกนะครับว่าเป็นของมหาวิทยาลัยอันไหน แต่เรามาจากราชภัฏอุดร กองถ่ายหนังของเราเป็นกองถ่ายหนังที่ professional มาก เป็นมือโปรที่สุด ทุกอย่างจริงจัง
มึงรู้ป่ะว่าคนเราไม่สามารถนับเส้นผมตัวเองได้
ทำไมวะ นี่ไปกลับไปเล่นไพ่
เอา สิ่งที่คนเราทำไม่ได้ก็คือหนึ่งไม่สามารถนับเส้นผมตัวเองได้ใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ฮะ
แล้วก็สองมึงไม่สามารถมองเห็นหูตัวเองได้ยกเว้นมึงมองจากกระจกแล้วก็สาม
อ่า ไอเบียร์
มึงไม่สามารถ <laughs> เอามือข้างขวามึงแตะไหล่ข้างขวามึงได้
ไปต้องไปเฮียนเพิ่นแล้วล่ะกูว่า
ไม่กลับด้านกลับด้าน
พลิกมือ
อ้ายอีเบีย
<laughs> ไอ้เหี้ย
นั่นแหละครับ
กล้อง speed
ผีลงบันไดซีนหนึ่ง take ห้า action
กองดนตรี scene แปด take สอง action
โอ้โห แปรงฟัน
มายืนทำอะไรกัน
โอ้ยหนังลายปะเนี่ย
อันนี้อันนี้
ไป